สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านสำหรับช่วงที่ผ่านมา นี้เราก็ผ่านกันไป 8 เดือนและแล้วก็เข้าสู่เดือนที่ 9 4 เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เวลาแป๊บเดียวเนาะแล้วเราก็ผ่านมากำลังจะผ่านไปอีก 1 ปี โอเคสำหรับวันนี้ จริงๆต้องบอกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปที่เฉิงตูนะครับจริงๆต้องพูดว่าไปเสฉวนมากกว่า ก็ไปร่วมงานแต่งของเพื่อนที่นั่น ซึ่งในรอบนี้จริงๆ ก็ถามว่าได้มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆมากมายที่จะมาแลกเปลี่ยนกัน เอาว่าหัวข้อในวันนี้ก่อนเราพูดถึงเมืองเฉิงตูมันคือสิ่งที่แรกที่ เราไปถึงนะครับเพราะว่าเรานั่งเครื่องบินจากสุวรรณภูมิแล้วก็ไปลงที่เฉิงตู เฉิงตูเนี่ย ถ้าสำหรับผมแล้วจริงๆก็มาประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว โดยทุกครั้งเองก็ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมาเที่ยว ซึ่งพอพูดถึงมาเที่ยวในเฉิงตูเนี่ยหลายๆคนก็คงจะนึกภาพออกว่าแบบก็ไป ศูนย์อนุรักษ์แพนด้าไป ควานใจเซี่ยงไป มันก็มีอยู่แบบไม่กี่ที่ที่พูดว่าจะแบบมาเฉิงตูแล้วคุณก็ต้องมาเที่ยว แต่ว่ารอบนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราไปเพราะว่าไปร่วมงานแต่งเขาแล้วเราก็ไปก่อนล่วงหน้าซะหน่อยนึงก็เลยได้มีเวลาที่จะแบบว่าสัมผัส ชีวิตของคนเสฉวนจริงๆเนาะครั้งนี้ที่เราไปกัน ไม่มีแผนอะไรเลย <laughs> ผมต้องบอกเลยว่าไม่มีแผนอะไรเลยเพราะว่าผมเองไม่อยากจะไปเที่ยวในที่ที่มันเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ไปกัน 3-4 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆก็เดินจะแทบหมด ทุกที่ทุกทางทุกช่องทุกสถานที่ที่เราควรจะเดินผมเขาก็ถามว่าอยากไปไหนก็เลยบอกไปเลยว่าแบบอยากไปที่ที่มันแบบไม่มีคนรู้จักเท่าไหร่เพราะว่า สถานที่ที่คนรู้จักเราเดินหมดแล้วเราอยากจะไปที่ที่มันนีชบ้างที่ที่ไม่มีใครเคยสัมผัสบ้าง แล้วก็วันนี้เนี่ยแหละครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังกันว่าผมไปไหนมาบ้าง <laughs> โอเค เราเปิดประเด็นในที่แรกก่อนลงมาถึงปุ๊บ วันแรกเลยคืนแรกไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่าก็เข้าโรงแรมอะไรเสร็จปุ๊บ ตื่นมาวันที่2เราก็อยากไปในที่ที่ปกติคนจีนเขาจะไปต่างชาติไม่ค่อยจะไปเพื่อนก็พาไปที่ตงเจียวจี้อี้ถ้าแปลกันตรงๆเลยเนี่ยก็คือเป็นความทรงจำของชนบทตะวันออกตงเนี่ยคือตะวันออกเจียวเนี่ยคือเจียวชูก็คือเขาเรียกว่าชายขอบ ก็จะเรียกว่าชนบทบ้านนอกอะไรประมาณนี้ GE คือความทรงจำเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะเป็นเหมือน เป็นที่เก่าแล้วก็เอามาทำใหม่รีโนเวทใหม่ให้ดูเป็นเหมือนแบบที่เที่ยวอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตอนที่ไปถึงเนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็เป็นนักท่องเที่ยวจากจีนจะเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ต่างชาติก็มีนิดๆหน่อยๆเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเหมือนมันมีชื่ออังกฤษพอมันมีชื่ออังกฤษเนี่ยผมเดาได้เลยว่ามันก็คงจะน่าจะโปรโมทมาเร็วๆนี้ แต่ที่แน่ๆแต่ก่อนผมไม่เคยมาเลยณที่นี้ไม่เคยมาเลยที่นี่เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าก็เป็นเหมือนโรงงานเนาะเป็นเหมือนโรงงานเดิมซึ่งโรงงานนี้เนี่ย ก็เป็นโรงงานที่ใช้ในสมัยก่อนใช้กันจริงๆนะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเหลือที่เป็นท่อเป็นอะไรเขาซึ่งเขาไม่ได้รื้อออกเนาะแต่ว่าด้วยโรงงานนี้ไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นที่เที่ยว ซึ่งอันนี้จากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าได้ รับต้องเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 4A ซึ่งของจีนจะมีตั้งแต่ 1A ถึง 5A เนาะแต่โดยปกติแล้วผมไม่เคยเห็นต่ำกว่า 4A <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอะไรยังไงแต่ก็เอาว่า ก็ถือว่า 4A เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนในประเทศซะส่วนใหญ่ 5A เนี่ยมันคือ The Must ของคนต่างชาติ เท่าที่ผมรู้สึกนะครับอันนี้ไม่ได้มีข้อมูลใดๆเพิ่มเป็นระดับ 4A ตรงนี้เนี่ยจริงๆก็จะ มีร้านค้าอะไรเยอะแยะไปหมดก็จะเป็น ต้องเรียกว่าเป็นแนวอาร์ตเนาะเท่าที่ความรู้สึกของผมเองนะครับเพราะเรายังไม่วันนั้นเราไม่ได้เดินแบบ เดินรอบมากไม่ได้เดินทะลุทะลวงมากแต่เรารู้สึกว่า ทุกร้านที่เราเดินผ่านมีทั้งร้านอาหารคาเฟ่ มีทั้งร้านที่ขายงานศิลปะงานทำมือ handmade อะไรอย่างเงี้ย มันก็ เป็นอะไรที่ดู art อยู่พอสมควร วันนั้นที่ไปเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างเดียวคือฝนตกมาพอดีแล้วตกหนักด้วยแล้วก็ยาวด้วยทำให้โอกาสที่จะเดินได้สัมผัสเต็มที่นั้นก็ยิ่งน้อยลงไปอีก ก็สุดท้ายแล้วก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเราได้ชมบรรยากาศนิดหน่อย จุดเด่นของที่นี่นะครับที่เวลาคนมาจะต้องมาเลยเนี่ยก็คือจะมี เรียกว่ากำแพงที่เพ้นด้วยคำว่าเฉิงตูตัวใหญ่ๆเลย ตรงกำแพงนี้เนี่ยจะถูกกั้นไว้ก็จะให้ นักท่องเที่ยวผู้ที่สนใจเข้าไปถ่ายรูปถ่ายทีละคนโดยที่ไม่มีใครมาบัง <laughs> ก็จะสามารถเก็บภาพสวยๆได้นะครับนอกจากอันนี้แล้วก็จะมีต้องเรียกว่าหัวรถไฟเนาะในสมัยก่อน ซึ่ง อันนี้ผมเห็นแล้วผมก็แอบทึ่งตอนแรกเนี่ยคือผมเห็นแล้วผมก็ถามเพราะว่าเอ๊ะอันนี้เป็นของจำลองหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่าเนี้ยของจริงของที่ใช้จริงก็ต้องบอกจริงว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็น หัวรถไฟที่ใหญ่แบบ สูงน่าจะมี 4-5 เมตรได้ แล้วก็มันก็ดูแบบใหญ่มาก มากกว่าของเราที่เรารู้สึกว่ามันก็ขนาดรถไฟก็ประมาณนี้อะไรเงี้ยใหญ่กว่ารถไฟเราหยาบๆน่าจะประมาณ เท่าหนึ่ง ประมาณนั้นเลยครับคือมันใหญ่แบบ เห็นแล้วก็ตกใจเห็นแล้วก็คิดว่าเอ๊ะของจำลองหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่ามันก็เป็นรถไฟที่วิ่งจริงนะครับ ซึ่งรถไฟนี้เนี่ยก็ในปัจจุบันนอกจากเอามาโชว์แล้วจริงๆข้างหลังเขาก็จะมีโบกี้ที่ต่อไปอีกหลายโบกี้ก็จะมีโบกี้ที่ถูกทำเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ อะไรประมาณนี้ด้วยก็จะได้อารมณ์เหมือนตู้เสบียงแบบไฮโซนิดนึงซึ่งสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้ ตรงรอบข้างนะครับไม่ได้ในร้านเนาะแล้วก็สามารถทานข้าวในร้านได้ ก็จะเป็นประมาณนั้น ส่วนวันนั้นเนี่ยเราหลบฝน เราไม่ได้เดินเราหลบฝนผมก็เลยได้มาหลบอยู่ร้าน เป็นเหมือนร้านคาเฟ่ที่อยู่ตรงข้ามกับทางไอ้หัวรถไฟนี้เราก็ได้ดูแบบดูวิวหลายคนที่เข้ามาถ่ายรูป ก็เห็นนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะ แล้วก็พอฝนซาเราก็ออกไปตอนแรกก็นึกว่าจะกินข้าวกันที่นี่เพราะว่าที่นี่มันมีร้านอาหารอย่างที่ผมบอกไปนะแต่สุดท้ายแล้วก็ไปกินใกล้ๆร้านอาหารที่เพื่อนพาไปเนี่ยในงานนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นร้านอาหารที่ คนท้องถิ่นเขากินเวลาแนะนำ มันก็อาจจะแนะนำยากนิดนึงแล้วก็ราคาก็อาจจะแรงนิดนึงเพราะฉะนั้นผมขอพาสในเรื่องนี้ไปโอเคถ้าจากตรงเจียวจี้อี้แล้วไม่ทราบว่าในกลุ่มท่านผู้ฟังเนี่ย มีใครเคยได้ยินเพลงเฉิงตูหรือเปล่านะครับเพลงเฉิงตูเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าคนที่เรียนจีนก็ส่วนใหญ่ในยุคหลังๆก็มักจะได้ยินถึงเพลงนี้เนาะเพราะเพลงนี้เขาจะเขียนถึงเมืองเฉิงตูเนี่ยแหละว่าเฉิงตูมีอะไรบ้างชีวิตเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายคนพอได้ยินก็จะชอบ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ในเพลงเนี่ย มันจะมีอยู่ประโยคหนึ่งที่เขาจะพูดอยู่เสมอว่า เราเนี่ยใช่ไหมอยู่ที่เฉิงตูเดินเล่น แล้วก็ เดินไปที่ สุดปลายถนนชื่อถนนยี่หลินเนาะเดินไปสุดถนนยี่หลิน ก็ได้เดินผ่าน ร้านที่ชื่อว่าเสี่ยวจิ๋วกวาน จริงๆเสี่ยวจิ๋วกวานเนี่ยมันคือชื่อมันถ้าแปลตรงๆก็คือร้านบาร์เล็กๆคือมันคือบาร์เล็กๆตอนแรกเราก็คิดว่า แค่เขาพูดถึงว่าเดินผ่านบาร์เล็กๆแต่ที่ไหนได้พอตอนหลังเรามาค้นข้อมูลนะครับก็พบว่าบาร์เล็กๆเนี่ยมีอยู่จริงแล้วชื่อนี้เลยชื่อเสี่ยวจิ๋วกวาน นะครับก็เลย request เพื่อนไปในวันนั้นว่าแบบเนี่ยเราไม่เคยได้ไปถนนนี้เลยข้อแรกคือยู่หลินลู่ไม่เคยไปเลยข้อที่2เสี่ยวจิ๋วกวานที่ถูกพูดถึงในเพลงเฉิงตู เราก็ไม่เคยเห็นเลย ก็เลยอยากจะไป เพื่อนก็บอกได้เดี๋ยวจัดไป วันนั้นเขาก็เลยพาเราไปที่ยี่หลินซีลู่เนาะเป็นถนนยี่หลินตะวันตก นะครับ ซึ่งเพื่อนก็บอกเองว่า ยี่หลินลู่จริงๆอ่ะมันไม่ได้มี ที่ชื่อตรงอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้มันจะเป็น ไม่เป็นตะวันตกก็ตะวันออกไม่ก็เหนือไม่ก็ใต้อะไรเงี้ยจะไม่ได้มียี่หลินลู่ที่เป็นชื่อเปล่าๆแบบนี้โดยที่ไม่มีทิศเลยเนี่ยไม่มีแล้ว แล้วก็ พอไปถึงเนี่ยสิ่งที่เห็นอย่างแรกคือ ถนนทั้งสาย ก็คือเป็นบาร์ทั้งสาย <laughs> ก็ว้าวว้าวมากเลยว่าแบบ ถ้าพูดถึงแบบในกรุงเทพ เราหาที่มันคล้ายๆกันอย่างนี้ยากนะ ต้องบอกว่า ถ้าเราจะพูดเหมือนอารมณ์มันเป็นความชิลอย่างหนึ่งเนาะ มันเป็นร้านชิลๆที่เรียงติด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 กันเลย ในผมเองก็ไม่ค่อยเที่ยวซะด้วยสิ <laughs> ก็อธิบายไม่ถูกกันว่า ถ้ามันจะคล้ายคล้ายแถวไหนมีคนบอกว่าเหมือน แถวอารีแล้วสะพานควายอารีแล้วก็มีคนบอกว่าบางทีก็เหมือนลาดพร้าวตรงห้าแยกลาดพร้าวที่ตอนนี้ก็แบบมีร้านนั่งชิลหลายๆร้านติดๆกันแบบนั้น ก็ เอาว่าถ้าอธิบายให้เห็นภาพนะครับก็ ทุกร้านติดติดติดกันมีก็อาจจะมีแทรกด้วยร้านอาหารบ้างแล้วก็เป็นบาร์ บาร์ทุกบาร์เลยเนี่ย มีเป็น10บาร์ทุกบาร์ก็จะมีนักร้อง ที่อยู่ประจำบาร์เนาะก็จะเหมือนบ้านเราที่เป็น อะไรที่เป็น นั่งร้านนั่งชิลก็จะมีคนที่ร้องเพลง ก็ จะเป็นอันนี้ไปนั่งผมก็ไปนั่งร้านหนึ่งที่ไม่ใช่ร้านที่อยู่ในเพลงนะครับเพราะว่าเสี่ยวจิ๋วกวานเนี่ยมันชื่อดังมากจากเพลงนี้คนจีนเขาก็รู้หลายๆหลายๆคนหลายๆนักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยก็จะมาลงที่เสี่ยวจิ๋วกวานเพราะฉะนั้นเสี่ยวจิ๋วกวานก็จะเต็ม <laughs> เราก็เลยไปนั่งร้านใกล้ๆกัน บรรยากาศดีมาก วันนี้ผมกล้าบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากจริงๆผมว่าไม่ต้องบอกชื่อร้านก็ได้เพราะว่า แถวนั้น เป็น10ร้าน ทุกคนหลอกบอกว่าถ้าเกิดใครได้มีโอกาสไปที่ยี่หลินลู่เนาะก็ลองเดินดูได้ชอบบรรยากาศร้านไหนเดินเข้าไปเลยผมว่าทุกร้านดนตรีดีหมดอันนี้กล้าพูด ผมรู้สึกว่าไปนั่งฟังแล้วรู้สึกชิล เลือกร้านที่ใช่เดินเข้าไปปุ๊บนั่งแล้วก็สั่งมันก็มี ร้านจริงๆมันก็อารมณ์เหมือนบ้านเราก็คือจะมีทั้งแอลกอฮอล์ไม่แอลกอฮอล์ แล้วก็มีอาหาร ซึ่งก็สามารถสั่งมากินได้อะไรได้ สำหรับนักร้องจริงๆอันนี้ผมก็สังเกตมา เยอะแหละจริงๆมันจะมีตั้งแต่แบบร้านชิลที่เซี่ยเหมินด้วยจริงๆผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้เนาะ แบบพาเพื่อนไปอะไรไปเราสังเกตได้ว่าที่นี่เนี่ยวัฒนธรรม ของร้านไม่เหมือนกัน บ้านเราเนี่ย คือนักดนตรีจะเล่นประมาณ45นาทีแล้วก็พัก15นาทีหรือว่า50พัก10ประมาณนี้ ก็คือจะเป็นรอบๆไป หรือว่า เคยเจอ 40-20 ด้วยมั้งแต่ผมจำไม่ได้แหละแต่ก็จะประมาณนี้ แต่ที่จีนเนี่ย ผมไปมาหลายที่แล้วก็พาคณะไปหลายครั้งมาก ผมก็ จะพบว่าที่เนี่ย ชอบเล่นคือ 30 30 ก็คือดนตรีสดเล่นแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไป อีกครึ่งชั่วโมงก็จะเปิดเพลง จะเป็นอย่างนี้ผมเจอที่ปักกิ่งที่ ไหหนาน เป็นเหมือนกันที่นี่ด้วยไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่า ร้านที่ผมนั่งเนี่ย เราก็จะบอกว่าแนวดนตรีก็จะไม่ได้เหมือนกับที่อื่นมาก เหมือน ที่นี่เนี่ยถ้าฟังเพลงเฉิงตูนะครับเราจะรู้สึกว่ามันคือความชิลมันคือความสบายมันคือความที่รู้สึกแล้วนั่งแล้วผ่อนคลาย ที่นี่ดนตรีก็จะเป็นแนวนั้นเหมือนกัน เนาะเท่าที่ผมอยู่มานะครับต้องโค้ดว่าร้านที่ผมไปนั่งนะ ทุกคนก็จะได้ดนตรีแบบช้าๆชิลๆไปเรื่อยทุกคนก็จะดื่มด่ำ กับดนตรีไป แล้วก็พอเป็นเปลี่ยนเป็นเพลงเพลงก็อาจจะแบบจังหวะเร็วขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ยังคีปเพสของความชิลไว้ประมาณนั้น ก็จะอยู่กันอย่างเงี้ย ยาวๆไปเลย สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ขัดใจอยู่เหมือนกันก็คือ เรานั่งไปสักพักใหญ่ เรานั่งจนถึงแบบ 4 ทุ่มกว่า แล้วก็รู้สึกว่าทำไมเพลงไม่เร่งจังหวะเลย <laughs> มันต่างจากบ้านเรามากเลยนะบ้านเรานี่แบบ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มนี่จังหวะต้องมาต้องแบบต้องเร็วขึ้นต้องตืดขึ้นทุกคน ต้องพร้อมที่จะลุยมาแล้ว สำหรับที่นี่เนี่ยเท่าที่ผมรู้สึกก็ยังไม่ตื่นสักทีแต่ว่าด้วยผมอยู่ไม่ดึก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าหลังเที่ยงคืนไปแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ได้จริงเป็นคนนอนเร็ว <laughs> ก็ เช่นนี้แหละครับนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกสัมผัสมาแล้วก็ร้านที่ผมไปนั่งเนี่ยจริงๆอยากแชร์เหมือนกันว่าร้านที่ตัวเองนั่งเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าต้องขออภัยจริงๆว่าผมไม่ได้ถ่ายชื่อร้านมาเพราะฉะนั้นผมจำไม่ได้ว่าร้านชื่ออะไรนะฮะก็ลองเดินหาดูแล้วกัน บรรยากาศที่ร้านในวันนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีความเป็นกันเองมากนะ ก็คือ ต้องนึกภาพว่ามีเวทีอยู่ข้างหน้าร้านแล้วก็ไอ้ข้างตรงนี้ข้างในเนาะข้างในร้าน ก็มีคนเล่นดนตรีแล้วก็รอบๆของวงดนตรีเนี่ยก็จะเป็นเหมือนไฟปลอมเนาะที่เป็นลมเป่าแล้วสีแดงๆเหมือนไฟอะนะครับก็เป็นไฟปลอม และถ้าจะไฟปลอมมาก็คือโต๊ะที่นั่งเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์บาร์ ก็คือให้ความรู้สึกเลยว่าเหมือนแฟนคลับมารอฟังเพลงแบบนั้นเลยคือ ระยะประชิดมากประชิดแบบประชิดกับคนเล่นสุดๆแล้วก็ร้านก็ดูอารมณ์น่าจะประมาณ2คูหาได้ก็ไม่ได้ใหญ่มากก็เหมือนร้านแถวบ้านเรานะ ก็ แล้วก็ คนเล่นเนี่ย เขาจะมี playlist ของเขา ในร้านนี้นะครับอันนี้ต้อง quote ว่าในร้านนี้เขาจะมี playlist ของเขาอยู่ชุดหนึ่งที่ เขาบอกว่าเราสามารถสแกนเพื่อที่จะขอเพลงได้ ซึ่งแต่ละคนแต่ละกลุ่มก็จะไม่เหมือนกันบางคนบางกลุ่มก็จะเป็นเพลงจีนอย่างเดียวเพลงเก่าฮะบางคนก็กลุ่มเพลงใหม่กลุ่มเพลงชิล บางกลุ่มก็มีแบบเอามีเพลงอังกฤษด้วยอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมลองสแกนของร้านผมดูแล้วตอนแรกคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราอยากสนับสนุนเขาหน่อยเราสแกนเพื่อแบบ ขอเพลงขออะไรอย่างนี้ ก็พอสแกนไปปุ๊บเข้าเมนูจ่ายตังค์ ดูราคา150หยวนโอเคพอผมเลิกแค่นี้ <laughs> ไม่กล้าเลยคือ เราว่า ให้ทิปแบบ นิดๆหน่อยๆเพราะว่านะแต่ขอเพลงเพลงเดียว150หยวนที่ผมไปร้องเกะเถอะเอาจริง มันแพงเกินไป สุดท้ายก็เลยไม่ได้ขอ <laughs> แล้วก็ นั่นแหละฮะ อันนี้คือบรรยากาศของร้านโดยคร่าวๆก่อนแล้วกันก่อนเดี๋ยวขออนุญาต อิบไว้แล้วเดี๋ยวมาเล่าต่อคราวหน้ากับบรรยากาศของร้าน ที่นั่งมันยังมีอย่างอื่นให้ติดตามต่อไปโอเคเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ ฟังกันมาจนถึงจุดนี้เดี๋ยวเราไว้เล่ากันใหม่คราวหน้าก็งานนี้จริงๆ แอบอยากจะเล่าทุกอาทิตย์เหมือนกันเพราะว่า มันมีเรื่องเล่าต่อๆกันเนาะมันเล่าแล้วมันสนุกผมก็ไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ